รีวิวเคสน้องแมวที่น่าทึ่งเคสหนึ่งนะครับเขาเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่2แล้วก็ กำลังผ่าตัดนะครับรอบที่3แล้วนะครับแต่ว่าผลปรากฏล่าสุดคือ ไม่พบว่าเป็นเชื้อมะเร็งนะครับในก้อนที่ตัดออกมาเป็นแค่เพียงเนื้องอกธรรมดารวมถึงตรวจว่า มันลุกลามไปถึงต่อมน้ำเหลืองไหมก็ไม่ได้ลุกลามต่อนะครับซึ่งเป็นอะไรที่มันน่าทึ่งมากนะครับเพียงใช้ระยะเวลา แค่เดือนเดียวเนาะซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาผมจะ ติดตามผลนะครับมันก็จะใช้ระยะเวลาประมาณจริงๆคือ4เดือนนะครับหรือว่า 4-5 เดือนเราถึงจะเห็นผลชัดแต่ว่าเคสเนี้ยอาจจะเนื่องจากมันมีความพิเศษก็คือมีการทานโปรตีนเสริมเข้าไปด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะเห็นผลเร็วด้วยเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเคสมีการเริ่มต้นวันที่ 17 มกราคมนะครับสอบถามเข้ามาว่าน้องแมวเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่2ทานได้ไหมคะ ได้ครับน้องแมวน้ำหนักกี่โลครับตอนนี้ ตอนแรก 5.3 ตอนนี้เหลือ 5 โลค่ะเพิ่งผ่าตัดเอาก้อนเนื้องอกออกได้13 วัน ที่แล้วค่ะอยู่ระยะ2ยังไม่เข้าปอดค่ะดูภายนอกเหมือนแมวไม่ได้ป่วยกินเก่งปกติทุกอย่างผ่าเนื้องอก2รอบแล้วค่ะแต่คลินิกแรกไม่ค่อยสนใจหรือติดตามคลินิกที่2คุณหมอดีสนใจติดตามอาการรอบนี้ผ่าตัดกว้างยังไม่แน่ใจว่าเนื้องอกจะกลับมาตอนไหนพรุ่งนี้สั่งนะคะต้องเอาเงินไปฝากก่อนรู้สึกมีความหวังวันที่ 19 มกราคมก็เริ่มสั่งมะโฮเบต้ากลูแคนนะครับ ตอนนี้น้องมีเนื้องอกเพิ่มอีกแล้วแผลเก่ายังไม่หายเลยเพิ่งผ่าไป ไวมากครับจริงๆมันเป็นเรื่องปกติสำหรับโรคมะเร็งอยู่แล้วนะครับที่มันจะลุกลามไวอาจจะไม่ถึง1เดือนเองมันก็จะเห็นแบบไวมากเลยนะครับภายในวันเดียวกันนะครับหมอบอกค่าตับน้องสูงไม่อยากให้คีโมแล้วก็มีรายละเอียดมีการคุยกับ ทางฝั่งโรงพยาบาลด้วยหมอบอกค่าตับน้องสูงไม่อยากให้คีโมครับ คือแนวทางเบื้องต้นตอนแรกของผมเนี่ยก็คือการ รักษาควบคู่กับการให้คีโมหรือว่าฉายแสงนะครับร่วมไปด้วยกับการแพทย์ปัจจุบันนะครับเพราะว่ามันจะได้เห็นผลเร็วขึ้นแต่บังเอิญว่าน้องแมวเคสนี้เนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่เห็นได้ชัดก็คือค่าตับสูง คุณหมอเองก็พิจารณาว่าไม่สามารถคีโมได้ตอนนี้นะครับเราก็เลยต้องแนะนำว่า บำรุงดูแลสุขภาพไปตามอาการก่อนนะครับวันที่ 21 มกราคมนะครับหลังจากได้เริ่มใช้สินค้าแล้วก็ตามคำแนะนำของผมเนี่ยประมาณ2วันก็มีอัปเดตนะครับมะโฮนี่ทำงานทันทีหรือเปล่าคะสังเกตน้องแมวกินเมื่อวานกับวันนี้แลมีแรงไม่ยอมนอนปีนหลังคาร้องแต่จะออกนอกบ้านอย่างเดียวเลยค่ะเลี้ยงระบบปิดค่ะบางทีก็แอบคิดว่าป่วยตรงไหนเอาปากกามาวง ใช่ครับเห็นความแตกต่างถ้ายิ่งอาการหนักมาก วันที่ 26 มกราคมนะครับ ประมาณ 7 วันต่อมาเนี่ย อยากทราบว่ามะโฮช่วยในเรื่องเนื้องอกยังไงบ้างคะ สามารถลดการเกิดเนื้องอกใหม่ได้ไหมคะ จีจี้ตรวจเลือดเม็ดเลือดขาวจาก 4.7 ขึ้นมา 5.9 ความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงขึ้นมา 58 หมอบอกดี แต่ค่าตับยังสูงอยู่ หมอจะผ่าตัดวันที่ 28 นี้อีกรอบ หลังจากนี้ก็ไม่มีเนื้องอกแล้ว แต่ถ้ากินมะโฮไปตลอดสามารถลดการเกิดเนื้องอกเพิ่มได้ไหมคะ ในส่วนเนื้องอกต้องดูกันยาวครับ มีโอกาสลดการเกิดใหม่ได้ หากทานนานพอและไม่ใช่ระยะ 4 แต่ถ้าดีกว่านั้นต้องควบคู่เคมีอย่างที่คุยกันเลยครับ หมอคงอยากใช้วิธีผ่าตัดออกก่อน หมอบอกว่าค่าตับน้องสูง 144 ยังไม่อยากให้เคมีค่ะนะครับในวันนี้พี่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรชัดเจนนะครับ บอกเพียงแต่ว่าในเรื่องของเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้น แต่ว่าค่าตับเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับ วันที่ 7 กุมภานะครับ อีกประมาณ 2 สัปดาห์ต่อมาเนี่ยก็มีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องจีจี้ผ่าตัดตั้งแต่วันที่ 28 วันนี้ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะ หมอตัดเนื้อออกเยอะกลัวมะเร็งลาม แผลเลยไม่หายเป็นโพรงเยอะ แต่ที่น่าแปลกใจอะไรจะเร็วปานนั้น รอบแรกผ่าตัดก็มะเร็งเต้านม รอบ 2 ผ่าอีกส่งชิ้นเนื้อตรวจก็มะเร็งเต้านมระยะ 2 รอบ 3 ผ่าอีก ผลชิ้นเนื้อมาวันนี้ปรากฏว่าไม่มีเชื้อมะเร็ง เป็นแค่เนื้องอกค่ะ จริงเหรอครับ ผมก็ถามซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่ใจ หมอเพิ่งโทรมาบอกค่ะ ก็งงๆเหมือนกัน ครั้งที่แล้วตรวจมันคือมะเร็งเต้านมระยะ 2 อันนี้รอบ 3 หมอกลัวลามเข้าต่อมน้ำเหลือง แต่ปรากฏไม่มีเชื้อมะเร็งค่ะสำหรับเคสนี้ก็มีอัปเดตแค่นี้นะครับ ยังไม่ได้มีการอัปเดตต่อ แต่ว่าก็มีสัญญาณดีมากๆที่โอกาสที่เป็นไปได้สูงเลย ก็คือในเรื่องของหลังจากที่ทานไปแล้วได้ 2-3 วันก็มีแรงมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่อาจจะมีอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีแรงมากขึ้นเท่ากับอาจจะเหมือนกับคุณภาพชีวิตดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็รวมถึงการผ่าตัดก้อนเนื้อรอบที่ 3 เนี่ยไม่พบว่าเป็นเซลล์มะเร็ง แต่ว่าเป็นเพียงก้อนเนื้อธรรมดา แล้วก็มีการบอกในเรื่องของตรวจไม่พบการลุกลามเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็น่าทึ่งมากๆ อยากจะเสริมในเรื่องของคนเองนะครับ ก็มีแนวทางการรักษาที่ประมาณนี้เหมือนกัน แต่ว่าคนเนี่ยอาจจะต้องเสริมในเรื่องของการทานคลอโรฟิลล์ผักสดเพื่อให้ได้รับเอนไซม์เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ จะค่อนข้างที่จะเสริมกับตัวมะโฮ betaglucan ด้วยก็จะยิ่งดีนะครับในมะโฮ betaglucan สำหรับคนเองหรือน้องแมวเอง ถ้าปริมาณมันถึงมันก็จะยิ่งเห็นผลได้เร็วมากขึ้นนะครับผมโอเคนะครับ ถ้าใครสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ Line ID betaglucan-maho หรือว่าโทรเข้ามา 094-6122800 นะครับผมแล้วเจอกันใหม่เคสหน้า สวัสดีครับ